กราบสวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่ที่ทุ่งนากันอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้ กับพลังงานฟรีของเราครับ โอ้นะพี่น้อง กังหันผมก็กำลังชาร์จครับ ระบบชาร์จ 2 ตัวครับ กังหันครับมาเข้าตรงนี้ครับ เข้าตรงนี้แล้วก็ชาร์จเข้าหม้อนี้ครับผม เข้าหม้อนี้ครับ ชาร์จเจอตัวนี้จักเสียหรือบ่เสียพี่น้อง มันบ่แสดงครับ เอามาใส่ตัวนี้ใส่ได้ครับ นี่กำลังชาร์จที่ 13 นะครับ ครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ลูกนี้ครับ ส่วนตัวนี้ครับผม แผงนี้ครับ มาเข้าตัวนี้นะครับ ปั่นแล้วก็จะไปชาร์จเข้ากับรถยนต์ครับผม ชาร์จเข้ากับรถเทรลเลอร์ครับ พอดีจะได้ใช้รถเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์ไม่มีไฟสักแอะเลยครับผม แบตมันก็เสื่อมแล้วแหละนะครับ แต่ว่าลองชาร์จดูว่ามันจะเข้าไหมนะครับ มันจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนลูกนะครับ เปลี่ยนทั้งคู่ครับ นี่แหละความสิ้นเปลืองของพี่น้องที่เขาใส่แบตเตอรี่ครับ ความสิ้นเปลืองของแบตเตอรี่ครับ จะเปลืองตรงที่เราใช้แบตเตอรี่นะครับ มันเปลือง ลูกนึงอะใช้ไม่ถึง2 ปีครับ2 ปีนี่ไม่ถึงแน่นอนครับผม ได้ประมาณปีกว่าๆครับ ลูกนึงก็แพงครับ โดยเฉพาะลูกยาวๆเนี่ย ลูกใหญ่ๆยาวๆเนี่ยครับ พวกนี้แพงครับ ลูกหนึ่ง 4-5 พัน จะได้ออกงานครับ วันนี้ให้ออโรเบตมารับนะครับ ไปงานขุดลอกห้วยครับ นี่ครับ เจ้าตัวปั่นไฟของเรา อัดครับพี่น้องอัด เพี้ย แนวดักจีซอนผม ได้มื้อละขัวอยู่ครับ <laughs> นี่ ทำเสร็จเมื่อวานนี้ครับ ทดลองเมื่อคืนนี้ได้ประมาณจัก 2 ขีด 3 ขีดครับพี่น้อง ได้ขัวหนึ่ง นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์เฮา อัดเข้าไปในเครื่อง เครื่องก็อัดเข้ารถครับ พวกนี้ครับผม ส่วนหนึ่งก็ชาร์จเข้าโรงแบตนะครับ พลังงานฟรีครับ แล้วก็ชาร์จลงแบตครับ มีไฟฟ้าใช้แล้วครับ นาเฮา เดี๋ยวแต่สิซื้อแบตมาเพิ่มแค่นั้นล่ะพี่น้อง ดูแรงทอร์กของเขาครับ นี่ ตอนนี้ผมใช้เกียร์ 1 นะครับ เกียร์ 1 ทดเกียร์ 1 ครับ ถ้าเกียร์ 2 กังหันนี่จะหมุนเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ถ้าเกียร์ 3 จะหมุนเร็วขึ้นอีกนะครับ แต่ว่าเกียร์ 1 เนี่ย เกียร์ 1 เกียร์ 2 จะพอดีครับ น้ำมันจะตกลงมาแบบเป็นระเบียบดีครับผม ไม่กระฉอกครับ ไม่กระฉอก นี่เห็นไหมพี่น้อง น้ำไม่กระฉอกนะครับ จะกระโดดลงใส่กันพอดีพอดีเลยครับ ช่องข้างบนลงช่องข้างล่างพอดีครับ เห็นไหม เป็นจังหวะนะครับ พอดีเลยครับ ส่วนชั้นที่ 2 ก็ลงอย่างเป็นระเบียบนะครับ นี่ครับ ชาร์จที่ 18 19 นะครับ 20 นะครับ 16 17 16 ถึง 20 ครับ 16 ถึง 20 พอเราไปแปลงโหลดนะครับ โหลดลงชาร์จแบต มันก็จะได้ 12 13 ครับ ขึ้น 13 พอดีครับ อาจจะชาร์จไม่แรงมากนะครับ แต่ว่าก็ได้เต็มลูกพอดีครับผม ในแต่ละวันนะครับ ลูกที่ชาร์จด้วยนี่เอามาต่อกีซอนได้พี่น้อง ยามแลงก็หิ้วมาต่อกีซอน หาของกินโดยอีกวิธีหนึ่งครับ นี่คือวิถีชีวิตอยู่นาครับ พุ้นน่ะ ตาสินกำลังเอา <laughs> สาหร่ายครับ สาหร่ายน้ำครับ ขึ้นจากสระ <laughs> สาหร่ายน้ำครับ นี่แหละพี่น้อง วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านหลังน้อย บ้านสวนครับ พุ้นข้าวโพดเรา อยู่ทุ่งนาพุ้น ถ้าเราขยันหน่อยนะครับ ก็จะปลูกข้าวได้นะครับ เพราะว่าน้ำเราไม่ขาดทั้งปีเลยนะครับ แต่ว่านี่บ่มีผู้ใดขยันปานนั้นครับพี่น้อง เพราะว่า <laughs> บางทีมันก็ได้ไปทำงานครับ หน้านี้ก็ได้ไปทำงาน มีแต่ตาสินเราเฝ้าอยู่นี่ก็ เราก็ปลูกข้าวโพดของหยังไปนะครับ บางเทื่อเราก็ได้ไปเฮ็ดงานนำ ไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ซอยครับ นี่ เห็นไหมเนี่ย พอได้กินอยู่เด้ล่ะพี่น้อง เพิ่งทำ เริ่มทำเมื่อวันก่อนนี้ครับ เมื่อวันก่อนนี้ก็ทำก็อยู่ข้างล่างครับ ผลผลิตไม่ค่อยดี ขี้เกียจแบกแบตเตอรี่ลงไกลครับ ก็เลยมาไว้บนนี้เลยครับ ยามคืนก็เสียบใส่ไฟฟ้าเลยครับ ไฟฟ้าของเราเลยครับ ก็มาทำงานเลยนะครับ ฮ้องแง่เลยพี่น้อง เครื่องขยายเฮาอยู่หั่น ไฟก็นี่ ไฟล่อแมงก็ใส่หั่นครับ มันก็สิล่อมา มันก็ตกหลุมนี่ครับ ลงไปหั่นนะครับ เอิ้นว่าต่อกีซอนครับ ต่อแมงกะชอนครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าเฮ็ดจั่งใดครับ ตัวนี้เป็นไฟครับ ไฟเนี่ย นี่ครับ หลอดไฟ ไฟฟ้าครับ ทำให้แสงมันลงตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันกระจายออกเยอะครับ เพราะว่าแมงกีซอนเนี่ยมันมา มันจะไม่บ่นั่นครับ มันสิแล่นเข้ามาหาไฟพี่น้อง แล่นเข้ามาหาไฟมันก็ตกลงนี่ครับ เพราะว่าไฟล่อแมลงกับมีตรงนี้อีกแล้วครับ มันสิล่อแมงมา มาแล้วมันก็สิมาตกลงนี่ครับ ตกลงนี่มันก็สิแล่นเข้าหาไฟ หาไฟตัวนี้ก็ตกลงหั่นครับ ไอ้นี่ก็เคียงเสียงนี่ก็หอนไปครับ เปิดเสียงกีซ้อนครับ มันก็แงดอยู่เบิดคืนครับ ร้องอยู่ทั้งคืนครับ นี่เครื่องขยายของเราครับ ได้ขวดหนึ่งครับพี่น้อง ก็จะทำงานอยู่อย่างนี้ทั้งวันครับ เนี่ย อัดเข้าครับ อัดเข้าแบตครับ ตัวนี้มีไว้สำหรับ เอาไว้สำหรับชาร์จใส่รถยนต์นะครับ คันไหนหมดแบตก็มาจอดตรงนี้ก็ชาร์จเข้าไปเลยครับ สำหรับชาร์จแบตธรรมดาใส่ลูกนี่ก็ได้ครับ นี่ใส่จากกังหันมาครับ มาชาร์จเข้าได้ทีละหม้อครับ ทีละหน่วยครับ ได้ครับ ชาร์จแล้วก็เอามาตั้งนี่ครับ นี่เครื่องขยายเฮา เปิดปั๊บ หอนโลดครับอันนี้ แงดเบิดคืนครับ <laughs> อัดเข้าจั่งใดไฟก็บ่เต็มเป็น แสดงว่าแบตสิฮ้างแล้วล่ะพี่น้อง นี่ สองลูกนี่ อาจจะมีปัญหาแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับ บ้านหลังน้อยพลังงานฟรีของเรานะครับ